ที่เมือง Tunbridge wells นะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระอาจารย์จากวัดพระธรรมกายลอนดอนสหราชอาณาจักรได้รับกิจนิมนต์จากกัลยาณมิตรศุภลักษณ์ โอ่เอี่ยมนะครับ เป็นผู้ที่ต้นบุญนะครับในการทำบุญบ้านในเมือง Tunbridge wells นั่นเอง ภายในงานนะครับกัลยาณมิตรศุภลักษณ์ก็ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพร่วมกันกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ตั้งแต่กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมครับ โดยกัลยาณมิตรนุชภานะครับเกศกัลยาณมิตรสิรินทราฤทธิ์นำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรศุภลักษณ์เจ้าของบ้านนะครับ ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นึกถึงบุญกุศลเป็นดวงบุญใสๆ แล้วก็ได้ร่วมกันรับพรพระนะครับเป็นภาษาบาลี ภาคบ่ายครับพระอาจารย์ได้ให้ธรรมะเพื่อเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตเรื่องโลกธรรมแปดประการ โดยท่านนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องหลักของการปล่อยวางครับ แล้วก็ให้แผ่เมตตาในทุกๆวันเพื่อชีวิตจะได้มีความสุข ท่านก็ยังได้เน้นย้ำนะครับว่าต้องสั่งสมบุญทุกบุญด้วยการให้ทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาอยู่เป็นประจำ ซึ่งทั้งหมดได้ทำไปก็จะเป็นอริยทรัพย์ตามติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้มีบุญในเมือง Tunbridge wells แห่งสหราชอาณาจักรด้วยครับ